ให้เวลาสามหนึ่งสองสามหมดเวลา
ตอนนี้เราเดินทางสู่บานาน่าฮิลนะครับ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ ชาวฝรั่งเศสสร้างไว้ ซึ่งเราจะต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปสู่ยอดเขาบานาน่าฮิลครับ ในประเทศเวียดนาม ซึ่งบอกว่าที่นี่ เป็นสถานที่ที่สวยที่สุด ของดานังครับ ตอนนี้เรา กำลังจะนั่งกระเช้า
ต่อไปนะครับกระเช้าต่อไปแล้วครับกระเช้าหลังนะครับ
ไปบานาน่าฮิลครับ
I'm tired.
ขึ้นกระเช้าแล้วไปแล้วไปแล้ว
กดไลค์กันหน่อยเลย ว้าว
ต้องนั่งตรงข้ามงั้นเราไม่ได้ภาพท่าน
คิวเลย
รู้จักพระวัดไหนจะเรียกมาแม่งทุกวัดเลย
พ่อบอกว่า
ชาวญี่ปุ่นไม่น่ากลัวเลยเนาะ เก็ตติ้งไอแลนด์น่ากลัว
ไต้หวัน ไต้หวันน่ากลัวมาก The full
ฉันจะบอกเหมือนที่อะไรนะที่อวตารเนี่ยมันทำที่ สิงคโปร์อะ
นี่ว่า ใช่ ข้าวเหนียวร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
Balance.
หนึ่งสองสาม สองตากันนิดนึงฮะหนึ่งสองเอ๋
พิซซ่าคุณพา ร้อนมากครับ
เป้าหมายข้างหน้านะคะ
My home you you รัฐ
เรากำลังใกล้จะถึง
Louisiana.
นี่บรรยากาศบนบานาน่าฮิลนะครับ ร้านค้า และนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ บนนี้ครับดูบรรยากาศนะครับ บนบานาน่าฮิล นี่ครับดูคน เดินสะพานนะครับ บนบานาน่าฮิลซึ่งสูงที่สุด ของประเทศเวียดนามนะครับ นี่ครับ นี่ครับบนสะพานก็จะมี มือนะครับ อุ้มสะพานเอาไว้ครับ นี่ครับ มีหลายมือข้างล่างก็จะเป็นสวนดอกไม้ครับ
เขาก็ทำใช้ได้
ทำเนียนอยู่นะ
พอดีคิวนานด้วยไม่เข้า
ตอนตอนร้อนอ่ะหนูหลับเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนเช้า